ສະບາຍດີ ມາເດີ ກິນຕຳບັກຫຸ່ງ.
ຈັກພໍຈັກ ເສຍດາຍບໍ່ມີມະກອກ. ໃກ້ຊິຮອດປີ 2024 ແລ້ວ ຂໍໃຫ້ມີຄວາມສຸກເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ. ໜ້າວຽກໜ້າງານຊ່ວງນີ້ບໍ່ໄປໃສ ເຮັດວຽກໃຫ້ມັນແລ້ວກ່ອນຈຶ່ງໄດ້ເຂົ້າປ່າ. ແລ້ວມື້ນີ້ຊິໄປຫາຊື້ປາ ແລ້ວກໍໄດ້ແກງໄກ່. ຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມຂຸດມັນຕົ້ນ ໄກ່ປະມານສາມສີ່ໂຕແລ້ວ ແລ້ວກໍປາປະມານ 5 ໂລ ແລ້ວກໍຊື້ຊີ້ນກວາງ ຊື້ອາຫານການກິນໃຫ້ຄອບຄົວໄດ້ກິນ. ແລະມື້ນີ້ເມນູໄກ່ອີກເດ້ ມື້ວານນີ້ນະບໍ່ມີໄກ່. ຂົ້ວໄກ່ກ່ອນ ກິນໄກ່ ແລ້ວກໍຈັກໜ້ອຍຊິອອກໄປສວນພຸ້ນລະ. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຟັງເບິ່ງ ບາງທີມື້ນີ້ຊິໄດ້ແລ້ວ ຫຼືວ່າມື້ອື່ນ. ໄກ່ກໍໄກ່ໃຫຍ່ເດ້ ໄກ່ແມ່ ໄກ່ຕົວແມ່ ລ້ຽງເອງກິນເອງເດ້ນີ້. ແກງໄກ່ໃສ່ກັບຍອດຫວາຍ ບໍ່ແມ່ນຍອດຫວາຍແລ້ວນີ້. <laughs> ສອງອ້າຍນ້ອງນີ້ຊິໄປນຳບໍ່? ລໍຕິຫຍັງ? ເຂັມບ້ານດົງ ເຂັມຕົ້ນເດີນເລີຍລໍ. ຊິອອກນຳບໍ່? ໄປ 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 ກັນຍາເດ້. ເຂັມຍັງບໍ່ທັນສະບາຍດີກ້ອງດູ. ສະບາຍດີເຂັມ. ສະບາຍດີເຂັມ. ກັນຍາ
ສະບາຍດີ.
ກັນຍາກັບອາຄິມ ນາຄິມ ນາຄິມນີ້ ຂີ້ໄຫ້ຕະຫຼອດ. ກັນຍາພຸ້ນທາງຫຼັງກັນຍາ. ໂອ້.
ให้ลานยิงลานทรายล้างนาก่อน สวยนา บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย <laughs> อีกเบื้อนใกล้สิแล้วเลยเฮาสิเข้าป่าเลย ตักน้ำมาแต่เฮือน นำต้มกินแน่แล้วก็เฮ็ดกิน วาย มักแตง โอ้ รอคักเลยอะหย่อง <laughs> อาเข้มกันรอได้เข้มโอ้สบายดีช่องเทือแล้วเข้ม <laughs> สบายดีเข้ม อาเข้มสบายเป็นสบายดีแล้วพุ่น โอ้โห เบื่อบ่ได้กันยากค่อยไปได้ระวังได้ระวังระวัง ມາຮອດພີ້ແລ້ວກໍໃຫ້ແມ່ຍິງເຮັດກິນ ອາຫານການກິນ. ວ່າຊິຊື້ປາ ປາກໍບໍ່ໄດ້ ມັນລົມແຮງ ຫາຊື້ປານະບໍ່ໄດ້. ແລ້ວຊວນຜູ້ຊາຍຊິອອກຂົນມັນ ແລ້ວໄປປະບ່ອນຫັ້ນ ແລ້ວຈັກໜ້ອຍລົດຊິມາຮອດ. <laughs> ຂຸດແລ້ວຈັກໜ້ອຍ ຂຸດລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວຊິເອົາຕັດອອກ ຕັດອອກຕໍໄມ້. ຈັກເຂດໄປແລ້ວນີ້. ເຮີ້ຍ ນີ້ແຫຼະດີ
ນະ ດຽວດະຕົ້ມໄກ່ ຕົ້ມໄກ່ ມາໄກ່ຕົ້ມ.
ຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳໄດ້ພັກຜ່ອນ ຫາກະຮອດ 8 ໂມງກາຍແລ້ວ ແລ້ວຈັກໜ້ອຍເຮັດຕໍ່. <laughs> ระวังตกเลยเข้ม สวัสดีอาซิง ซิงมาเป็นสวัสดีแล้ว มันจะมีจบกันเนี่ย มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงพอได้วางมาซอยเวียกแน่ <laughs> เวียกยังทันแล้วหาซื้อปลาก็บ่มีหาซื้อซีน ประเภทซีนนี่บ่มีเลยเพราะว่าตลาดมันไกลเลยก็สิหาซื้อปลา เขื่อนเซลานองบ่ได้เขาเจ้าน่ะบ่ได้ใช้มองนึกมาลมน่ะแห้งอยู่เด้แล้วก็ได้ปลาประมาณโลปลาย ซื้อปลาสกางโอ้โหเข็ม แล้วก็ซื้อไข่ประมาณ20ปลายหน่วย แล้วจังหน่อยสิตำมักหุ่งกับ น้ำอ้อยหน้าเบียร์แล้วก็น้ำหวาน ภายในอยาก โอ้หยองใหญ่กว่าหมูแน่หยอง
ตำยัง
ส้มตำ แต่บ้านเฮากินเมียงเบิดเด้ บ่ว่าบ่ได้กินว่าแบบส้มตำตำส้มแบบนี้ คนลาวน่ะส้มตำ บ่แม่นคนไทยน่ะส้มตำ คนลาวน่ะตำส้ม จ่าเหยาะหง
แน่นะก็ไม่
มักบ่พิมพ์
มัก
แซ่บบ่
แซ่บ
ตำส้มเรียบร้อยแล้ว ให้แม่บ้านเพิ่นตัก
สบายดี มาเด้อกินตำหมกหุ่ง
จักพอจะ เสียดายบ่มีมะกอกมีมะกอก ตำใส่คัก ใครกินลายนี่จักไผแล้วไปก่อนจังนะ
อะละนี่ล่ะ
ขนาดเมื่อคืนนี้ยังเจ็บท้องอยู่
นี่
เมื่อคืนนี้3เทื่อ4เทื่อไปถ่าย มีผู้สาว2คน <laughs> สาวน้อยนะ น่าฮักนี่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแซ่บบ่พิมพ์ แซ่บแซ่บบ่ย่า พุ่นอาเข็ม กินข้าว <laughs> แอลเมตลอดอาเข็ม ມາ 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 ກິນເຂົ້າກ່ອນ ແລ້ວເຮັດວຽກຕໍ່. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າເດີ. ມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່ທັນໄດ້ຖ່າຍວຽກແບບພ້າວແດ່ເດ້. ແຕ່ລະມື້ມີແຕ່ໜ້າວຽກໜ້າງານ ເຮັດວຽກຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ. ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ. ເອົາເຂັມກິນເຂົ້າບໍ່ເຂັມ? ພໍດີກິນເຂົ້າກິນນ້ຳອີ່ມແລ້ວ ກິນສົ້ມແດ່ ແລ້ວຊິຕັດອອກມັນຕົ້ນ ແລ້ວຊິງັດອອກ. ອີກປະມານມື້ອື່ນຊິໄດ້ແລ້ວ ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວຢູ່ ລົດຍັງບໍ່ທັນມາຮອດ. ພໍດີງາມ ເຫັດຂອນຂາວ. ໝົກກໍແຊບ ແກງກໍແຊບ ໃສ່ປາແລ້ວກໍໃສ່ນ້ຳປາແດກ.
ໃສ່ຍອດໃບຕິວຄັກອີ່ຫຼີເດ້ ສົມໆ.
ໃສ່ໃບ ພໍດີງາມເລີຍນີ້. ເຫັດນີ້ນະບໍ່ເຈັບໄດ້ທ້ອງກິນ ເຫັດບົດນະເຈັບທ້ອງ ເຮົາກິນບໍ່ໄດ້ ກິນບໍ່ຫຼາຍ. ມັນທຳຮ້ອນກວ່າໄຫນ
ຮ້ອນນີ້ມີຫຍັງ.
ໄດ້ຫຼາຍຢູ່.
มันแถวนี้บ่ใหญ่ แล้วก็ทางพุ่นน่ะใหญ่อยู่ แล้วก็ขึ้นทางพุ่นน่ะก็งาม และเขตนี้นะบ่งามนี่ <laughs> แถวนี้โอ้พี่น้องเอ้ยรูปลายเลยนี่ แถวนี้แบบเฮาเฮ็ดเป็นกลุ่มกลุ่ม บ่ได้ขุดเป็นคุ้มเป็นคุ้มขุดเป็นคุ้มน่ะงามหนึ่งมาน่ะใหญ่อันนี้ มีแต่ปลูกธรรมดาเลยบ่ได้ขุด ทางพุ่นน่ะแม่พิมพ์แล้วก็บ่าวพิมพ์ปีการนี่ ขุดและชวนเฮาขุด ประมาณ10ปลายคนจ้างเขาเจ้าเนาะขุดเป็นคุ้มเป็นคุ้มแล้วก็ปลูกใส่มันน่ะงาม ฤดูนี้อยู่ไร่อยู่สวนน่ะม่วนเลย นอนไร่นอนนา ลมหนาว แล้วตำหัวชิ้นไข่ใส่น้ำปลาแดก มักถั่วแห้ง พอกินอยู่เด้กินกับข้าวก็ได้ กำลังเป็นหมากแล้ว อีกบ่โดนสิได้กินพี่น้องเอ้ย ไผมาบ้านมาเรือนสิหาให้กินนี่ ตำแจ่วหัวชิ้นไข่ แซ่บอยู่ มักหลาย มันประมาณ8โตนปลายแล้ว บรรยากาศยามแลง5 โมงแล้ว เก็บเครื่องเก็บของจะได้กลับบ้านบัดนี้มื้ออื่นมาใหม่ <laughs> ยังบ่ทันแล้ว พาเด็กๆกลับบ้านแล้วภายในบ่อาบน้ำจังหน่อยนี่อาบน้ำเด้อกันยา
อาบน้ำอาบน้ำ
ภายในบ่อาบน้ำนะ อายองบ่อาบน้ำแล้วอายอง มื้อนี้รถยังมาบ่ฮอด มื้ออื่นรถมาฮอด เอามันนี่ใส่รถบางทีเต็มเลยรถคันใหญ่นะ ประมาณ7โตน8โตนแหละมัน <laughs> อีกมื้อหนึ่งสิได้แล้ว แล้วสิได้เก็บเงินเลย หาเงินหนึ่งมาจากได้รถจักรสองมาสำบายได้เงินเข้าป่าเบิดเงินแล้ว ช่วงนี้ว่าอยากได้รถ รถก็บ่แม่นรถใหญ่เด้ รถจักรพอได้ขี่อันนี้รถแบบ บ่เป็นตาขี่เลย รถนั้นใช้งานหลายหลายปีแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน ก่อนอื่นหมดต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชมหลายๆคน อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ สิ่งใดให้ได้ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ เดินทางปลอดภัย ใกล้สิฮอดปี 2024 แล้ว ขอให้มีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ย